สวัสดีค่ะทุกท่าน มีเรื่องเล่าประทับใจนะคะ จากกาฬสินธุ์มาฝากทุกคนนะคะ ในโอกาสที่เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้เดินทางไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 นั้นนะคะ เจ้าคุณพระสินีนาฏได้ปวารณาตนเป็นโยมอุปถาก สามเณรอุทุมพรค่ะ เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เฟซบุ๊กแฟนเพจ @อีสานบ้านเฮามักม่วน โพสต์ภาพพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เมื่อครั้งเดินทางมาถวายผ้าไตรจีวร พระญาณวิสาลเถระ หลวงปู่หาสุภโร หรือหลวงปู่ไดโนเสาร์นะคะ เจ้าอาวาสวัดสักกะวัน ตำบลโนนศิลา อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมข้อความตอนหนึ่งว่า ตอนอายุ 1 ปี 3 เดือนนะคะ สามเณรอุทุมพรเนี่ยพูดว่าจะไปนิพพาน รอบรู้ธรรมะบาลีแต่เด็กค่ะ พระอริยสงฆ์ต่างให้ความเมตตา และอีกหลายๆเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดา หลังจากพิธีกราบถวายพระไตรจีวร พระญาณวิสาลเถระหลวงปู่หาสุภโร เจ้าอาวาสวัดสักกะวัน ตำบลโนนศิลา อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ และคณะสงฆ์นั้นได้เรียบร้อยแล้วนั่นนะคะ ท่านเจ้าคุณพระนะคะ ในขณะที่จะเดินกลับนะคะ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ก็ได้เจอกับสามเณรอุทุมพร ก่อนที่จะขึ้นรถกลับนะคะ หลังจากทักทายปราศัยพอสมควรแล้ว จึงได้ขอให้สามเณรอุทุมพร สวดปาติโมกข์ให้ฟังค่ะ พอฟังจบแล้ว เจ้าคุณพระสินีนาฏก็ขอปวารณาตนเป็นโยมอุปถากสามเณรอุทุมพร นอกจากนั้นนะคะ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณียังได้กล่าวว่า ขอฝากพระพุทธศาสนาไว้กับท่านสามเณรด้วยนะเจ้าคะ สามเณรรับคำเจ้าคุณพระสินีนาฏแล้วตอบว่าครับ ก็เป็นที่น่าชื่นชมขออนุโมทนาบุญอย่างยิ่งนะคะ สามเณร เป็นสามเณรที่ดูแล้วแบบน่าเคารพศรัทธาเลื่อมใสมากนะคะว่า สามเณรยังเด็กอยู่มากนะคะ แต่สามารถสวดปาติโมกข์ได้ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้สาธุเจ้าค่ะ เป็นบุญเหลือเกินนะคะ ที่ กาฬสินธุ์นะคะ มีสามเณร โอ้โหเก่งกาจเป็น กำลังสำคัญในพระพุทธศาสนานะคะ took zaa ในฐานะคนกาฬสินธุ์ก็ขอสาธุสาธุอนุโมทนา ยินดีจริงๆค่ะ กับบุญในครั้งนี้ที่เจ้าคุณพระนะคะ ได้ปวารณาเป็นโยมอุปัฏฐากของสามเณรนะคะ ก็หวังว่าจะได้ศึกษาในพุทธศาสนายิ่งๆขึ้นไปนะเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ